เดี๋ยวผมก๊อฟนะครับจากร้านต้นยางยนต์พระราม2นะครับก็คลิปนี้นะครับมานำเสนอล้อแท้ติดรถนะครับชุดแรกนะครับของเย็นวันนี้นะครับวันนี้ก็เราปรับราคาเร็วขึ้นหน่อยปรับเวลานะครับมาพบกันเร็วขึ้นหน่อยนะครับให้ มีล้อได้ไลฟ์นะครับหลายๆชุดหน่อยนะครับวันนี้นะครับจะเป็นล้อตัวแรกเลยครับเป็นล้อของ Toyota Harrier นะเป็นล้อขอบ 18 นะครับลายก้านคู่ตัว Minor Change ล้อตัวนี้จะออกมากับรถนะครับประมาณตัวปี 14 บวกลบโดยประมาณนะครับแต่คุณสามารถใส่กับรถ Lexus นะครับหรือ 5 รูมาตรฐาน Toyota ได้ทุกรุ่น นะครับรถ Lexus กับรถ Harrier นะครับมันจะเป็นรถที่ถ้าอยู่ในรุ่นเดียวกันมันก็คือรถตัวเดียวกันต่างกันที่ Lexus ขายเมืองนอกนะครับ Harrier ก็ขายในโซนเอเชียขายบ้านเราประมาณนี้ นะครับล้อตัวนี้เป็นล้อแท้นะครับฝาเป็นสีดำนะครับสวยงาม นะครับเป็นล้อรุ่นใหม่แล้วนะครับเดี๋ยวเรามาดูหลังล้อกันนะครับมาดูหลังล้อ นะครับตัวนี้นะครับเป็นล้อแท้นะครับมีตาโตโยต้าอยู่ นะครับมีตาโตโยต้านะแต่สังเกตนะครับล้อตัวนี้จะผลิตที่ประเทศจีนนะครับเป็นรถนำเข้าที่ผมบอกนะครับมันจะขายในเอเชียถ้าเป็น Harrier นะครับเป็นล้อขอบ18 กว้าง 7 นิ้วครึ่งนะครับออฟเซ็ตอยู่ที่ 45 นะครับล้อแท้ นะครับสวยงามชัดเจนนะครับล้อตัวนี้ถ้ามองดีๆนะครับสีของมันนะครับจะมีความพิเศษคือล้อมันเป็นสี hyper นะครับมันจะไม่ใช่สีรมดำนะมันจะต่างกันถ้าสี hyper มันจะออกเหลือบเงาๆหน่อยถ้าสีรมดำมันจะมีดำเงากับดำด้านมันจะอีกแบบนึงเลย นะครับผมก็อธิบายไม่ถูกแต่เอาเป็นว่าสี hyper มันจะมีความพิเศษตรงที่ว่าคุณโดนแสงสีหนึ่งไม่โดนแสงจะเป็นอีกสีหนึ่งมันจะมีความพิเศษในตัวมัน นะครับถ้าเกิดเอาล้อไปทำสีค่าทำสีล้อสี hyper จะแพงที่สุดนะครับแทบจะทุกสีเลยแพงกว่า นะครับล้อสี hyper จะแพงกว่านะครับสนใจทักมาได้นะพวกรถหรูๆแพงๆมักจะทำล้อสีนี้มาเท่านั้น นะครับหน้าร้านเราเป็นเต็นท์สีขาวแดง นะครับชื่อว่าร้านต้นยางยนต์นะครับร้านเรามีสาขาเดียวนะครับไม่มีสาขาอื่นระวังโดนแอบอ้างนะร้านอยู่เลยซอยเทียนทะเล 21 หรือ 21 มา 200 เมตรติดถนนใหญ่นะครับไม่ต้องเข้าซอยถ้าคุณลูกค้าท่านใดสนใจติดต่อมาได้ นะครับผมสำหรับคลิปนี้นะครับผมก๊อฟนะครับจากร้านต้นยางยนต์ขอฝากไว้นะเดี๋ยวคลิปหน้าโอกาสหน้าเรากลับมาพบกันใหม่ นะครับจากคลิปนี้ขอลาไปก่อนสวัสดีครับ